กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะผมตอนนี้อยู่กับช่อง แอดเองนะครับผมมากับทุนหนึ่งร้อยบาทโลมาตอนห้าทุ่มเออไม่อยากจะเชื่อไปฮะขออนุญาตเบียดก้าวไปก่อนเลยละกันไป สวยฮะเปิดประเดิมมาดีฮะเข้าองุ่นจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมแจกกันไม่ได้ใช้เป็นที่เรียบร้อยไปกันต่อ โบะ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 โอ้ยยังไงครับเบ็ดเก้า เออสวยเก้าแจกัน ต่อไหม ต่อไหมอึ๊บอือไม่มา สลับเบ็ดนิดนึง โอ้โหโลเกือบเต็มไปสอง ผิดลายไปหน่อยโอ้โหโบนัสเกือบมายังไงครับผม อือ โบะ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 อือหือลดเบ็ดหน่อยสิ โบะสวยอ่ะโลช่องสองต้องมาแล้วจังหวะนี้โล โลฮึบโอ้โหช่องสองไม่งามไม่งั้นเต็มคาราเบล ไม่มาแล้วยังไงก่อนเทอร์โบดีกว่า โบะ ทุนหนึ่งร้อยขอหนึ่งล้านโอ้โห โลเกือบเต็ม เออสวยมงกุฎ โอ้โห สามตัว เสียดาย อยากเข้าทีเดียวห้าตัวเลยครับนอนๆไปต่อ อุ้ยโบนัสโอ้โหลายแบบนี้พี่ได้อะไรล่ะครับผม มาอุ้ยสวยโลเต็มคาราเบล โบนัสขอดีๆนะโบนัสนะ โบะ ต่อฮะขวานช่องแรกไม่มา ไปกันต่อ ฮึบเออสวยยังไงต่อได้ต่อไหมสวยฮะได้ขวานแจกันทั้งสองต้องลงแล้วจังหวะนี้โอ้โหแจกันไม่มาสิงโตไม่มีไอสอง เบียดหกมาดีอยู่นะไปต่อ เออไหลไปโอ้ไม่ไหลด้วยไปต่อครับผม ฮึบ อุ้ยยังไง ยังไงครับผมโรม่า โอ้โหสิงโต สิงโตมาเป็นฝูงไม่เข้าสักลายโล อือหือ มันจะเกินปุยมุย สิงโตโอ้โหดูสิงโตดิทุกคน มาอีกแล้วแอดว่าต้องเข้าห้าตัวแล้วจังหวะเนี้ย ฮึบโอ้โหวายไม่ได้ใช้ครับ สูตรจัดประหลัดบอก โลช่องสองสวยฮะ ขวานช่องแรกไปขวาน โอ้โหขวานไม่ได้ ถ้าขวานได้นะช่องแรกได้ free spin แล้ว สวยฮะเข้าโรมาโอ้ยไม่ไปต่อด้วย เพิ่ม bet ไปที่เจ็ดบาทดีกว่า โบะฮึบเรายังไม่มีกำไรนะฮะตอนนี้เรากำหมัดอยู่ สวยฮะขวานช่องแรก โอ้โหขวานไม่มา ขวานไม่มา ฮึบไปต่อ แจกันน้องสาม สวยต่อไหม ลายอะไรบอกพี่ทีฮึบ ยังไงโลช่องแรก ยังไงครับผมสวย ปึ๊บปึ๊บอ้าวได้ต่อสวยฮะโลช่องแรกมาโลโลโลสวยฮะเข้า free spin โอ้โหกว่าจะมาได้ แม่กะจะโชว์ step ไปสักยี่สิบฟรีได้สี่ฟรีก่อน ไปครับผมสี่ฟรีนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่สวยฮะ สิงโตช่องสามไป ไม่มา อีกสามหมุนครับผม ขอแบบ หนักๆโลเต็มช่อง อือ อีกสองหมุนสุดท้าย ฮึบสวยขวานช่องแรก อือหือลายอะไรครับเนี่ย โลช่องสามโบโอ้โหสลับเป็นที่เรียบร้อย ไปฮะเพิ่มเบรเลยเก้าบาทไป โบ ขวานช่องแรก เออแจกกันช่องสามไป แจกกัน เออได้โลสวยโลเต็มช่องแจกกันช่องสาม อือหือไม่งั้นเข้าฟรีบอกเลย บอกเลยตอนนี้ได้กำไรละ โบ โบ มาดิครับ องุ่นสวย โลช่องแรกไปโล เออได้สิงโตต่อสวยดีครับผมเข้า free spin เออไหลไปไหมถึงยี่สิบฟรีไหมลุ้นกันฮึบ อือหือสี่ฟรีอีกแล้ว โอเคถือว่าได้อยู่ได้อยู่ ไปฮะสี่หมุนไป โบ องุ่น ได้โลสวยเจอกันน้องสอง เอ้ยได้งุ่นสวยอ่ะเออไหลว่ะ ไหลจวดไหลจวด เอาเว้ย เอ้ย เออเจอกันน้องสามสวยดีครับ จังหวะนี้ยังไงลายอะไรโอ้โหวายไม่ได้ใช้รอบสุดท้าย ยังไงต่อโอ้โหขวานไม่ได้ใช้ด้วยโอเค ถือว่ารอบนี้ได้เยอะนะหกสิบสามบาทเพิ่มเบสเลยสิบสองบาทไป ฮึบ เออมงกุฎมงกุฎไม่มา ไปต่อ เออสามสิบสองบาทมาดิครับแดงหุ่นต่อสวยยังไงไหลต่อไหมโอ้โหมงกุฎไม่ได้ใช้โอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายจัด ได้กำไรร้อยหนึ่งแล้วขออีกร้อยหนึ่งได้ปะ องุ่นทั้งสอง โอ้โหขวาน เฮ้ย โอ้เอ้ยกะจะได้นะปกสวยๆซะหน่อย เออโอ้โหสวยเร็วสวยเร็วจังหวะนี้โอ้โหไหลต่อ โอ้โห very good big win ไปดีเฮ้ยรอบสุดท้ายร้อยสี่สิบสี่บาท ให้สามร้อยสามสิบสี่อ่ะขอขอขอตัดเศษนั่นละกันเผื่อได้อีก ได้ไหม เออองุ่นช่องแรก อือหือเสียดายโล่ว่ะไปต่อ เอ ไปต่อฮึบ โอเคพอดีกว่าทุกคนกำไรสองร้อยพอละ ถือว่าคลิปนี้สำเร็จนะคะโอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ